คุณไสยมีทั้งสายดำและสายขาว มีทั้งการจู่โจมทางร้าย และการส่งเสริมให้มีคุณมีบารมี มีอยู่ด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสายดำเนี่ยนะครับ คุณไสยเนี่ย นั่นก็คือสายทางเสก เสกอะไรบ้างเสกตะปูเข้าท้องก็มี เสกเบ็ดเข้าท้อง เสกหนังควาย เสกสารพัดอย่างที่เข้ามาทำร้ายในร่างกายของมนุษย์ นะครับ หรือศัตรู ประการที่2สายควบคุมทั้งตัวเขาเอง ผู้ที่ถูกกระทำเองและควบคุมวิญญาณ เพื่อให้ไปทำร้ายกัดกินไอชีวิตและร่างกายทำให้ประสบปัญหา ประสบเคราะห์ประสบภัย อันดับที่3คือการป้องกัน ป้องกันในสิ่งต่างๆที่กระทำป้องกันทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ป้องกันทั้งโรค เวรโรคกรรมก็มี ต่อมาสายสุดท้ายคือสายจู่โจม กระทำโดยการข่มเหงศัตรูโดยตรง นะครับ ด้วยการใช้อาคมสู้กันโดยตรง เสกใบไม้เป็นต่อเป็นแตนไปสู้รบกัน เสกใบมะขามเป็นกองทหาร สมัยก่อนเนี่ยผู้ชายเนี่ย จึงนิยมการเล่าเรียน และจะต้องจำเป็นด้วยจะต้องมีการเล่าเรียนคาถาเวทมนต์อาคมคุณไสยต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ป้องกันตัว เพื่อที่จะใช้ในทางเมตตามหาเสน่ห์ต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วมี2ด้านครับ ทั้งขาวและดำ